เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ เซต x โดยที่ เก้า ยกกำลัง x แล้วยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ หนึ่ง บวกรากที่สามของ แปด ทั้งหมดยกกำลัง x เขาถามว่าผลบวกของสมาชิกทุกตัวใน A เนี่ย เวลาคำนวณออกมาแล้วนะคะ น้องจะต้องเอา เอ่อคำตอบมาบวกกันเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องกระทำนะคะ ก็คือหนึ่งละ อันนี้มันยกกำลัง น้องๆจะต้องเปลี่ยนฐาน เปลี่ยนเป็นฐานเก้า ฐานเก้าอะค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นฐานสามซะนะคะ แล้วก็พี่ปั้นอีกนิดนึงก็คือว่ามันคือรากที่สามของแปด ถ้าเป็นรากที่สามของแปดเนี่ย น้องควรจะใช้ น้องต้องคิดเลยว่าอะไรคูณกันสามครั้ง หน้าตาเหมือนกันได้แปด ก็คือจะมีเลขเดียว เลขสอง โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่ปั้นเขียนไว้ให้ นี่นะคะ แปดเท่ากับสอง คูณกันสามครั้ง เท่ากับสอง ยกกำลังสาม เอาละ อ่ะ พี่ปั้นเริ่มเลยนะ เอ่อ รากที่ น้องคิดนะคะ รากที่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่ปั้น รากที่สามของแปด รากที่สามของแปดนะคะ ก็คือสองนั่นเองนะคะ คือสอง แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง x แบบนี้นะคะ เอ่อ สเต็ปถัดไปน้องเปลี่ยนค่ะ ฐานเก้าซะ เป็นสามยกกำลังสองค่ะ ทั้งหมดยกกำลัง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะคะ สามยกกำลัง x หนึ่งบวกสองได้สามนะจ๊ะ เอาล่ะ สเต็ปถัดไป เอ่อ เลขยกกำลังมันซ้อนกันจ้ะ นี่นะ เลขยกกำลังซ้อนกัน เพราะฉะนั้นน้องเอาคูณกันได้เลยนะคะ หนูก็จะได้เป็นสามยกกำลัง สอง x ยกกำลังสอง เท่ากับสามยกกำลัง x ค่ะ เพราะฉะนั้น สอง x กำลังสอง เท่ากับ x นะจ๊ะ อันนี้เวลาหนูแก้สมการ หนูต้องย้าย x มาอยู่ฝั่งเดียวกับ สอง x กำลังสองนะคะ ซึ่งก็จะเป็น สอง x กำลังสอง ลบ x เท่ากับศูนย์ ดึง x ออกจ้ะ แล้วหนูจะได้ สอง x ลบหนึ่งนะคะ มากกว่า อ๋อ no ค่ะ น้องจะได้ x วงเล็บเปิด สอง x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์นะคะ สเต็ปถัดไป เอ่อ อะไรเอ่ยที่มันมีสิทธิ์ที่จะทำให้สมการเป็นศูนย์ได้ เพราะฉะนั้นจะมีสองคำตอบก็คือ x เป็นศูนย์และเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคนะ ตามนี้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เอาผลบวก ผลบวก เอามันบวกกัน นี่นะคะ ผลบวก เอามันบวกกัน น้องก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองอยู่ดี เพราะฉะนั้นกลับดูช้อยเลยว่าข้อไหนเป็นเศษหนึ่งส่วนสองตอบอันนั้นนะคะ ปรากฏว่าเอาแจ่มแจ้ง นะคะ ตอบช้อยข้อสามนั่นเองนะคะ อ่ะพี่ปั้นมี เอ่อเรื่องที่จะเตือนน้องๆตอนที่แก้สมการนะคะ ก็คือจุดนี้ เอ่อ จุดนี้นะคะ เนี่ยคือสิ่งที่พี่ปั้นจะเตือน เพราะว่าพี่ปั้นเคยเห็นน้องบางคนแก้สมการด้วย วิธีนี้ เอามาหารกัน นะคะ หนูจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองหาร x เท่ากับ หนึ่ง นะจ๊ะ แล้วอ๋อหนูก็หาร หารกันตามธรรมดา หนูจะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่ง แล้ว x นี้มีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง โอเค ให้น้องเปรียบเทียบ ระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะเห็นว่าคำตอบหายไปหนึ่งตัวคือเลขศูนย์ ไม่ทำแบบนี้ เนี่ยค่ะ ไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันทำให้คำตอบเนี่ยที่เราจะ ตอบเนี่ย คือมันหายไปเลย อย่างอย่างข้อนี้คือมันโชคดีตรงที่ว่าโอเค อยู่ได้ศูนย์บวกหนึ่งส่วนสองนะ แล้ว ได้หนึ่งส่วนสอง ใช่ แต่ถ้าเขาถามว่า มีคำตอบ กี่ตัว เออ แล้วแบบอันเนี้ย ถ้าหนูทำวิธีแบบด้านขวามา หนูจะได้แค่ตัวเดียว แต่เทียบกับด้านซ้ายได้สองตัว ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูก คือเลือกช้อยผิดแน่นอนนะคะ แบบนั้น โอเคนะ อันนี้คือสิ่งที่พี่ปั้นบอกไว้เลยและระมัดระวังนะจ๊ะน้องๆ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามแก้สมการโดยวิธีนี้นะคะ ไม่งั้น คำตอบก็จะหายไปหนึ่งตัวนะจ๊ะ